เจอตอนนะครับวันนี้ผมช่างเมธนะครับวันนี้เรามาตรวจบ้านที่โครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์เลยนะครับแบบบ้านที่เรามาตรวจวันนี้นะครับชื่อแบบบ้านคาตาลันนะครับชื่อว่าคาตาลันนะครับชื่อก็คล้ายๆกับทีมฟุตบอลหนึ่งในประเทศสเปนเลยนะครับก็คือบาร์เซโลนานะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าผมนะครับอันนี้เป็นคลับเฮาส์นะครับคลับเฮาส์เขาจำลองสถาปัตยกรรมของประเทศสเปนลงมาไว้ที่ราชพฤกษ์เลยนะครับที่แจ้งวัฒนะนี่เลยนะครับแบบคลับเฮาส์เนี่ยเป็นแบบนีโอคลาสสิกนะครับแล้วก็มาปรับเป็น modern luxury ขึ้นมานะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่าสเปคของบ้านหลังนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับโครงการนี้โครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์นะครับโครงการนี้มีแค่หกสิบสี่หลังนะครับ private มากๆเลยนะครับแล้วก็อยู่บนเนื้อที่ประมาณสี่สิบไร่นะครับแบบบ้านคาตาลานนี้มีห้าห้องนอนหกห้องน้ำนะครับแล้วก็สามารถจอดรถได้ห้าคันเลยนะครับห้าคันเรียงตึ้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 งนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับมิเตอร์เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับเป็นมิเตอร์แบบ ที โอ ยู นะครับเป็นมิเตอร์ประหยัดไฟนะครับอันนี้นะครับขนาดของมิเตอร์นะครับคือ ห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบ คือใช้ ห้าสิบ แอมป์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เลยนะครับคือให้ไฟเยอะมากๆนะครับอันนี้รูปแบบของมิเตอร์นะครับเป็นแบบ ที โอ ยู นะครับเป็น Time of Use นะครับประหยัดไฟนะครับโครงการนะครับให้บล็อกตัวนี้นะครับสำหรับติดตั้งมอเตอร์ประตูรั้วนะครับตอนนี้ที่โครงการเขามีเบรกเกอร์มาให้แล้วตัวหนึ่งครับเป็นเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับสายไฟเบอร์สี่นะครับรองรับแล้วครับลูกค้าเข้ามานะครับก็แค่ซื้อมอเตอร์ประตูรั้วนะครับมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นที่จอดรถนะครับจอดรถได้ห้าคันนะครับตัวนี้โครงการนะครับเตรียมสเปคของ อี วี Charger ไปแล้วนะครับบางทีอ่ะบ้านไหนหรือโครงการไหนที่ไม่มีบล็อกสำหรับ อี วี Charger ไว้อ่ะเราต้องมานั่งเจาะฝ้าร้อยสายไฟเองเพิ่มบล็อกเองอันนี้มันทำให้แบบทำให้บ้านช้ำนะแต่ถ้าโครงการไหนเขามีเตรียมให้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเขาเตรียมให้เป็นยังไงครับโครงการนี้ให้บล็อกสำหรับติดตั้ง wall charger นะครับสองบล็อกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้บล็อกหนึ่งนะครับนี่บล็อกที่หนึ่งนะครับตรงนู้นบล็อกที่สองนะครับแล้วสเปคที่เขาให้คือเบรกเกอร์ขนาด สี่สิบ แอมป์สายไฟเบอร์สิบเลยนะครับก็คือรองรับการใช้งาน wall charge ที่เป็น fast charge นะครับก็คือบางทีบางโครงการอ่ะให้เป็นอ่า normal charge อ่ะคือเบรกเกอร์มันไม่ถึงอ่ะนะครับมันต้องชาร์จประมาณแปดชั่วโมงมันถึงเต็มนะครับอันนี้รองรับ fast charge เลยนะครับที่สำคัญครับโครงการนี้ออกแบบบ้านทุกหลังนะครับทุกแบบบ้านนะครับรองรับตัว garage ด้วยนะครับ garage ก็คือคล้ายๆนะครับอ่าเป็นเหมือนประตูชัตเตอร์นะครับปิดลงมาที่เราเคยไปตรวจบ้านโครงการ ไนน์ไฟว์ East One บูก้าอะไรเพื่อบ้านที่เป็นระดับ luxury นะครับมันต้องมี garage อันนี้เป็นเทรนเลยนะครับโอเคครับตามมาครับจุดนี้นะครับที่เขาออกแบบนะทุกหลังสามารถมี garage ได้นะครับเขาไม่ได้เตรียมออกแบบแบบช่องเปิดไว้อย่างเดียวนะครับเขาออกแบบระบบไฟฟ้าไว้ให้ด้วยก็คือจุดนี้เลยนะครับเป็นจุดติดตั้งแบบเวลาเราเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์อะไรพวกนี้เขาเอาสายไฟร้อยมาให้แล้วเราสามารถติดตัวระบบควบคุมตัวนี้ได้ตัวนี้เขาให้เบรกเกอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับสองตัวเลยนะครับ ยี่สิบ แอมป์สองตัวนะครับเพื่อรองรับตัวเขาเรียกว่าตัวควบคุม garage นะครับบ้านหนึ่งหลังนะครับเขาก็ได้ให้ระบบ ซี ซี ที วี มาเลยนะครับก็อยู่ที่ตรงนู้นเลยนะครับก็คืออยู่ที่มุมนี้เราดูที่โรงจอดรถทั้งหมดนะครับ ซี ซี ที วี ตัวหนึ่ง ระบบสุขาภิบาลของโครงการนี้ครับก็จะมีระบบทั้งหมดสองชุดนะครับชุดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับอีกชุดหนึ่งจะอยู่ตรงโน้นนะครับในหนึ่งชุดนะครับก็จะมีบ่อบำบัดนะครับก็คือเวลาเราอื้อครับจากชักโครกจะวิ่งตรงลงนี้เลยนะครับแต่เวลาเราอาบน้ำล้างมือนะครับโครงการก็จะมีบ่อเขาเรียกว่าบ่อดักกลิ่นนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆกันเลยนะครับบ่อดักกลิ่นก็คือเวลาเราอาบน้ำล้างมือนะครับมันก็จะลงบ่อพักดักกลิ่นแล้วค่อยไปที่บ่อบำบัดนะครับถ้ามันต่อตรงเลยเนี่ยกลิ่นอื้อมันจะย้อนกลับท่อโครงการเลยออกแบบระบบดักกลิ่นเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นเหม็นมันย้อนกลับเข้าบ้านแหละครับแล้วก็ตรงนู้นนะครับมีอีกชุดหนึ่งครับแบบบ้านคาตาลันครับมีสองชุดนะครับมีชุดนี้กับชุดนู้นนะครับเหมือนกันนะครับชุดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อบำบัดนะครับตัวนู้นก็จะเป็นบ่อดักกลิ่นนะครับบ่อบำบัดก็เหมือนกันครับเวลาเราอึจะลงที่นี่ครับตัวดักกลิ่นนะครับก็คือจากพื้นห้องน้ำจาก floor drain จะลงที่นั่นหมดเลยนะครับโอเคครับโครงการนะครับก็จะมีบล็อกฉีดปลวกนะครับก็จะมีรอบๆบ้านเลยครับตัวนี้เป็นเหมือนตัวบล็อกไว้สำหรับฉีดปลวกนะครับก็คือเวลาฉีดปลวกนะครับก็คือป้องกันไม่ให้ปลวกมันทำรังใต้ตัวบ้านครับแต่มันไม่ได้ป้องกันว่าปลวกเดินเข้าไปในบ้านนะครับโครงการนะครับก็ให้ถังน้ำโพลิเมอร์นะครับขนาด สองพัน ลิตรนะครับของดอทก็คือด้วยขนาดเท่านี้ครับสามารถรองรับคนที่อยู่อาศัยได้ ห้าถึงหก คนสบายๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับปั๊มเนี่ยไม่เหมือนโครงการอื่นที่ผมตรวจเลยครับปั๊มเนี่ยไม่ได้ใช้ฮิตาชิมิตซูนะครับอันนี้ใช้ ดี เอ บี เลยครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ปั๊มน้ำจากอิตาลีนะครับเป็นปั๊มอัจฉริยะเลยครับตัวนี้ครับยี่ห้อ ดี เอ บี นะครับยี่ห้อเป็นมาจากอิตาลีเลยนะครับนี่คือเป็นแบบเขาเรียกว่าปั๊มอัจฉริยะเลยครับจุดนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับสำหรับบ้านนะครับต้องมีเลยนะครับต้องมีตัวเดนน้ำทิ้งที่แทงนะครับอย่างเงี้ยเราเปิดตรงนี้ครับเห็นนะเราสามารถเดนน้ำทิ้งที่แทงได้เลย ถ้าโครงการไหนนะครับไม่มีตัวเดนน้ำทิ้งตรงนี้ครับเวลาเราจะล้างถังพวกตะกอนพวกนี้เราต้องเปิดน้ำข้างในในบ้านเนี่ยทุกก๊อกให้กว่ามันจะไหลหมดเนี่ยโอ้เป็นวันเลยนะครับแต่ถ้ามีตัวนี้แป๊บเดียวนะครับก็คือน้ำหมดแทงทันทีนะครับก็คือแนะนำว่าให้ทำด้วยนะครับระบบสุขาภิบาลนะครับที่สำคัญอีกบ่อหนึ่งก็คือบ่อดักไขมันนะครับตัวนี้ก็จะรับจากครัวไทยนะครับแล้วก็แผนที่ต่างๆนะครับก็คือมันจะลงที่บ่อดักไขมันนะครับทุกหนึ่งเดือนนะครับให้ยกฝาเอาคราบไขมันไปทิ้งครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะครับก็แค่เดินเข้ามานะครับเกิดประตูนะครับเป็นประตูไม้สักแท้นะครับแล้วก็มีระบบ digital door lock แถมมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบ digital door lock นะครับของทางโครงการนะครับเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็น living area ทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็คือนั่งส่วนใหญ่เขาจะนั่งพักผ่อนแต่งตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็แบบครอบครัวก็มาดูทีวีอะไรตรงนี้นะครับที่ไฮไลท์ของแบบบ้านคาตาลันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับเป็นบันไดวนนะครับบันไดวนเคยดูหนังในละครไหมบ้านเศรษฐีทุกหลังแม่งต้องมีบันไดวนนะครับบันไดวนหรือบันไดมังกรก็บ่งบอกแล้วนะครับชื่อว่ามังกรเนี่ยบ่งบอกถึงความมั่งคั่งนะครับมีฐานะมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วบ่งบอกถึงฐานะนะครับแล้วก็บ้านนี้ครับอยู่แล้ว ทุกคนนะครับมีความมั่งคั่งทั้งหมดนะครับ ที่โล่งๆตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ออกแบบไว้เขาเรียกว่า fine dining นะครับ ก็คือเป็นโต๊ะกินข้าวระดับยาวๆครับเอาเชฟมาทำกับข้าวที่บ้านนะครับ กินกันเยอะๆรองรับแขกรองรับเพื่อนได้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมนะครับที่ SC Asset เพิ่มเข้ามาให้โครงการนี้ทุกหลังนะครับ มันจะมีระบบเขาเรียกว่า Smoke and Heat Detector นะครับ ก็คือรองรับเมื่อมีควันเยอะๆ มีเพลิงไหม้อะไรเงี้ยมันจะมีตัว detect อะครับ detect อยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ SC นะครับเขาจะให้ตัวระบบ Air Active Quality นะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับเหมือนพัดลมดูดอากาศนะครับที่อยู่บนฝ้านะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงนู้นนะครับตรวจจับอากาศว่าสมมติอากาศในบ้านเนี่ยมีค่า พี เอ็ม เยอะไอตัวนี้ก็จะปล่อย Fresh Air เข้ามาคืออากาศดีนะครับเข้ามาให้บริเวณบ้านเติมบ้าน แล้วเมื่ออากาศในบ้านไม่ดีนะครับตัวนี้มันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ทำงานอีกนะครับก็คือดูดอากาศในบ้านออกไปข้างนอกครับก็คือถ้าบ้านร้อนมากๆนะครับมันก็จะดูดอากาศร้อนออกไปข้างนอกได้ด้วย อันนี้ก็คือระบบนวัตกรรมใหม่ของ SC เลยครับที่บ้าน Grand Bangkok Boulevard ทุกหลังต้องมีครับโอเคครับ พวกระบบอัจฉริยะนะครับ มันก็จะมีตัวควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์บ้านครับ มันจะเข้ากับแอปบ้านรู้ใจนะครับ สามารถเปิดปิดไฟในบ้านได้นะครับ ผ่านตัวมือถือนะครับ แล้วเราก็มีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้มันก็จะบอกคุณภาพของอากาศของบ้านเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเป็น touch screen ได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูระบบไฟฟ้าของบ้านนี้กันนะครับ ห้องไฟฟ้าอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ครับก็เป็นห้องไฟฟ้านะครับ ห้องไฟฟ้านะครับก็จะมีตู้ consumer อยู่ สอง ตู้นะครับ ตู้หนึ่งเนี่ยควบคุมพวกระบบพวกเต้ารับสวิตช์ไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ตู้นี้หมด ส่วนตู้นี้นะครับเขาก็จะแบ่งเป็นแอร์ทั้งหมดนะครับ ตู้เนี่ยเขาเลยแบ่งไม่ให้ไม่ให้สายไฟมันกระจุกกันนะครับ ตู้เนี่ยก็จะได้ไม่ร้อนนะครับ โอกาสเพลิงไหม้ก็จะน้อยมากๆนะครับ ตู้นี้นะครับมันก็จะมีคุมเต้ารับต่างๆ มอเตอร์ประตูรั้ว อี วี Charger ต่างๆนะครับ และที่สำคัญนะครับระบบไฟฟ้าของโครงการนะครับ ก็คือมีระบบ safety นะครับ เมื่อมีไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตมันก็จะตัดทันทีนะครับ เพราะตอนนี้ครับมาตรฐานการไฟฟ้าปี หกสี่ นะครับประกาศไว้ว่านะครับในเต้ารับชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ต้องมีระบบกันดูดนะครับ ที่โครงการเนี่ยให้ระบบกันดูดเป็นระบบ อาร์ ซี บี โอ นะครับ ก็คือถ้ามีปัญหานะครับตัวเองของมันจะตัดลงแบบนี้นะครับนะครับตัดลงมานะครับ แล้วก็จะมีตู้นี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาไฟดับนะครับโครงการก็จะแถมไฟฉุกเฉินนะครับ ที่เราบอกว่าเราเน้นเรื่องของระบบ safety นะครับก็บางโครงการเนี่ยระบบกันดูดเนี่ยมันต้องมีที่เต้ารับชั้นหนึ่งนะครับตามกฎหมายปี หกสี่ ประกาศไว้ว่าที่ชั้นหนึ่งนะครับต้องมีเบรกเกอร์กันดูดนะครับที่เครื่องทำน้ำอุ่นต้องมีเบรกเกอร์กันดูดนะครับอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนะครับอย่างเช่นปั๊มน้ำนะครับต้องคุมด้วยกันดูดนะครับโครงการนี้มีทั้งหมดเลยนะครับอีกนวัตกรรมใหม่ๆของ SC Asset นะครับของโครงการแกรนด์บางกอกเนี่ยเขาแถมโซลาร์เซลล์ไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับขนาด สาม กิโลวัตต์นะครับตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับหัวเว่ยนะครับก็ สาม กิโลวัตต์มี หก แผงนะครับก็ได้แอร์ตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ไฟดูทีวีทั้งบ้านเลยครับ เดินขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นโถงชั้นสองนะครับ โครงการก็จะให้เป็นพื้นปาเก้ไม้สักเต็มแผ่นเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ก็เป็นโถงพักผ่อนนะครับ ก็ทำเป็นห้องหนังสือก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมไปตรวจบ้านอ่ะ ส่วนใหญ่เขาทำเป็นห้องหนังสือกัน แล้วก็มีโต๊ะทำงาน มีชั้น shelf หนังสือ มีทีวีตรงนี้นิดนึง หรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ห้องหนังสือ ห้องทำงาน ห้องพักผ่อน ตรงนี้จัดได้หมดเลยครับ และที่สำคัญนะครับ แบบบ้านหลังคาตาลันเนี้ยโครงการนะครับออกแบบให้มี master bedroom สองห้องเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องรองก่อนแล้วกัน แล้วเข้าไปดูห้องหลัก ห้องรองก็อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ ประตูเป็นประตูไม้สักนะครับ ทั้งชิ้นเลยนะครับ พื้นปาเก้ไม้สักนะครับ ห้องน้ำนะครับดูห้องน้ำก็ในห้องน้ำครับ ก็จะมีอ่างล้างมือ อ่างอาบน้ำนะครับ เราก็จะมีสุขภัณฑ์โตโต้นะครับ สุขภัณฑ์โตโต้นะครับ เป็นระบบ auto ของญี่ปุ่นนะครับ โตโต้เนี่ยผลิตสุขภัณฑ์ที่ auto ในเจ้าแรกเลยนะครับของญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโถงชั้นสองนะครับ ข้างบนนะครับระบบหลังคานะครับ ก็จะมีระบบฉนวนกันความร้อนนะครับ เป็น Stay Cool นะครับของ เอส ซี จี นะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็จะมีตัว เอส ซี จี Active Air Quality นะครับ ตัวนี้ก็จะดูดอากาศหรือปล่อยอากาศดีครับเข้ามาในบ้านนะครับ เครื่องก็อยู่ข้างบนนะครับ ห้องต่อไปนะครับเป็นห้อง Master Bedroom หลักเลยนะครับ จะอยู่ที่หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวดูประตูนี้เป็นประตูไม้สักนะครับ พื้นเหมือนเดิมนะครับ เป็นพื้นปาเก้ไม้สักเต็มแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรียกว่าระบบ เอส ซี จี Air โฟร์ Quality นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ มีอยู่ หนึ่ง จุดนะครับ และที่สำคัญนะครับ ห้องน้ำที่นี่สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวนี้ พื้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่ากระเบื้องนะ เขาเรียกว่า Engineering Marble นะครับนะครับ ลายสวยมากๆเลยครับ เป็นลายเหมือนลายหินนะครับ แล้วอ่างตัวนี้ผมบอกให้เลยนะครับ เป็นบ้าน luxury ที่มีอ่างแบบนี้ครับ ใหญ่ครับ ผมลงไปนอนเนี่ยโอ้โหพอดีเลยนะครับ ก็คือให้ใหญ่มากนะครับ แล้วยี่ห้อแบรนด์เนี้ยคือเป็นแบรนด์ Clash นะครับ Clash เนี่ยเป็นแบรนด์อ่างที่แบบ luxury นะครับ แล้วเขาออกแบบให้ เอส ซี นะครับ เป็นเป็นอ่างแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์ก็เป็นของแบรนด์โตโต้นะครับ เป็นแบบ auto นะครับ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือ สอง อันสำหรับคู่รักนะครับแฟน แล้วก็จะมีตัวฝักบัวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า rain shower นะครับ แต่ห้องน้ำแบบสวยจริงๆนะครับ แล้วก็กว้างใหญ่มากครับ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ ผมพามาดูไฮไลท์ของห้องนอนที่เป็น Master Bedroom นี้เลยนะครับ มันจะมีระเบียงที่ใหญ่มากๆนะครับมาดูครับ เห็นไหมครับ ระเบียงโอ้โหใหญ่มากๆเลยครับ เราสามารถเดินสูดอากาศวิวได้นะครับ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าตัวเช็คอากาศนะครับ ก็คือตัวตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่จะบอกว่าบ้านเราหรืออากาศรอบบ้านเราเนี่ยมันมีฝุ่นเยอะหรือในบ้านมีฝุ่นน้อยอะไรครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว detector จับนั่นเองนะครับ